กล่องมานะ หนูเอานมมากล่องนึงแล้วก็ขวดมายายจะทำให้นะคะ ค่ะ จ้าเก่งมาก อันนี้คือยายฝึกนะคะ ไม่ใช่ว่า เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนี่เห็นไหมได้นมแล้วก็ได้ขวดมา เอออย่างนี้แหละ
ดีนะ
เออ อย่างไหนอย่างไหน
ดีนะ
เออ
ดีนะ
เออ
ดีนะ
ไหนเออ
ดีนะ
เอ้ย
ดีนะ
เออ น้องพลอยเหรอน้องพลอยทำเป็นเหรอลูก
แต่ทำดี
แต่ทำเออ เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายก่อนมาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคุณยายบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่พลอยมาน้องเพชรมาน้องเพชรมาบ๊ายบายหน่อยอันนี้พี่พลอยเสร็จไปแล้ว โอ้ยหอมให้แล้วอืม หอมให้แล้วหอมให้แล้วพี่น้องหอมให้แล้วหอมให้แล้ว ปิดเช้าแล้วปิดเช้าแล้ว
ให้เขา
มา เก็บตังค์ไว้เลย เสร็จแล้วคนนี้อ่ะมาขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
บอกใครซื้อมาเหมือนยายนางเลย
ขอบคุณค่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนอ่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบายก่อน
โอ้ยหัวน้องเพชรต่ำแต่ละทีนี่
บ๊ายบาย
วินมงเลย ไปแห้งมาแห้งบอกจะเย็ดแห้งยายบอกว่าไปค่อยๆมาค่อยๆ อืม เรียกใหม่เรียกใหม่ยายแตนก่อน จ๋า
มันครับผม
อ๋อตาเต้ครับผมเหรอตาเต้ครับผมสวัสดีครับผม
เอาหนูใส่หนูใส่หนูก็ต้องครับผม
บ๊ายบาย
เอาหนูใส่หนูใส่
อ่ะหนูหนูใส่ดูอ่ะหนูใส่ดูซิใส่ให้ยายดูหน่อย
ใส่ครับผมทีนี้ก็ครับผม
เอามา ครับผมทีนี้เอาโอ้โหครับผม ครับผมเออ
ผมเป็นนายทหาร
ครับผม
ผู้ที่สาย
ฮัม ฮัม ฮัม
ได้แล้ว
ฮันฮันเอว ไอ้คือขันแขว
อาจารย์
จ๋า
ข้ามแขว
จ๋าขันแขว
การข้ามเข็ดเยอะไหม
ขันแขวจังชี่ล่ะ ขันแขวจังฉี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 ขันแขวคนน้อยดิขันแขวคนน้อยเฮ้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 
อยากดี
เจ็บไหม ตีตัวขันแขวเนาะขันแขวไหมขันแขวไหมขันแขวไหมพี่น้อง โอ้ยมาแล้วมาแล้วปากกว้าง เฮ้ยดึงดึงเฮ้ย
แตนเอาไหม
เฮ้ยดึงดึงเฮ้ยดึงดึงเฮ้ยดึง
แตนเอาไหม
ยายแตน
ไม่เจอ
ยาย